โอแม่หมอเขาบอกว่าคอยทาแบบนี้แก้แก้ได้จังไรแม่มีทางแก้บมีทางแก้บอเราบอกว่าเมื่อเยจ้าเก็บเสื้อผ้าดนชงเราขึ้นรถเนี่ยคือจบทางแก้ทางเดียวเลยใจเราว่ได้อยู่า่ได้อยู่แลยหรอแต่ว่าแต่ว่าเราบุพีทารถ เจ้ามาถามว่าคารุษงเชนหาบอกเลยเ่าเจ้าจอยว่าคารุษงเชนหาอันนี้ที่ข้ารถบ่าขาล่างกัเอาไว้เพิ่เจ้าเนาะเจ้าไว้ก็บปิตจิตเสนหนึ่งสี่น้องเนาะจาว่านยันว่าอยากหาแล้ววิทกับวิทก็เล่แต่เล่แต่ชิบึกษากันใช่ไคราะว่ากักควมตัดสินใจของน้องันแล้อันนี้ยังน่อยบัตรคำมันมืดแหละ คนนั้นเมื่อคนนี้เมื่ออะไยันย่านนี่นะเพราะว่าทั้งนี้ทางนั้นเพราะว่าชีวเมื่อกินเผาไปชี่เผาก้อนนี่นะใส่ยุเจ้ากูอยู่นีแล้วบันรแ้เปือแล้วนี่ได้บรเพราะเนียไม่ไหวอยู่ดีเนี่ยบัดรคนนั้นกัเมื่อคนนี้กัเมื่อคน้เดินไปแม่กับลูกบนีรเนาะคักนี่บัตรที่นี่ไปแกไว้กปแบ้าน ฝากน้ำเพลินฝากฝากแตวนะว่าถ้าเป็นยังมาเนาะยังมากับฝากน้ำเพลินเนี่ยนะเพราะว่าตอนความเมื่อน้องพรมานี่เฮาก็บอกทั้งน้องเพคนไปครอบในบกในบ้านนะเฮาก็เอิอในบ้านเข่ามาแล้วก็แจ้งเพคนอยู่น้ำกันนะนะเออไปอยู่น้ำกันถ้าเป็นยังมาเพคนก็ะที่ว่าไปปลามาประรอบเนาะเอาชีส่งน้องเพคนเมื่อเลยว่าทั้งในบ้านแบบเอาเต๋อกัวตัวไปใช้พวกอะเนี่ยบูฮุกันทั้งอยากคิดว่าขามหน้าขามตาเพันที่พูดนะ โอเคพี่น้องเนาะพุ่นเปิดภาพขึ no. ้นมาเนาะอ่าอยู่หน้าบ้านเฮือนซานชาวจ้อยพี่น้องเนาะเอ้ามื้อนี้ก็มาหาทางชาวจ้อยเด้อพี่น้องเด้อทักทายสบายดีกันอีกเทื่อนึงเนาะนี่เข้ามาหาชาวจ้อยบ่าวพรพี่น้องเนาะเป็นจังได๋อืมอันนี้ก็าว่าคือเพิ่นหมอเพิ่นเว้านี่ก็ทกันคือว่าแน่เนาะ นี่บอตาก็บอจิตกระแสนึงแล้วพี่น้องเลยอ่าบอเอาชาเจ้าคู่ไปเบิ้งหรือเปล่าเพิ่นว่าจะได้2องเซนหาบอสองเ0นหาจะบอขาดหรเปล่เนี่ยแก่สิบอหมอดูอนี่อันนี้ใหวรจ้อยนี่ขัารถลงหมอดูเา่ได้เทงบรรทัดรถสงเซนหาไ่ได้เงขรถไม่เยงขรถาเนดิรวยามไม่ได้ดิเนาะเาพ่นโตนี่นะรอบนี้นี่ยเอา แต่ว่าบอกว่าถานนี้เงินเีเมื่อรอดไปแล้วบอแมสน่าาบอกว่าคอยทำแบบนี้แก้แก้ได้จังได้มีทางแก้บ่เราบอกว่าเมื่อเนยจ้เก็บเชือผ่านี่ยชงเราขึ้นรดนะคือจบทางเดียวเลยใจเราบ่ได้ยยุได้ยูแล้วแต่ว่าแต่ว่าเราบุฟี่ารด เจ้ามาถาาัารถชงเชนหาว่าโอ้เลยเนาะองเชนหาเอาอันนี้ที่ขรถาค่างกัเอาไว้เพื่เจ้าเนาะเจ้าไว้ก็เปิตจีเส้นหนึ่งทองเนาะแต่ว่าเดนว่าอยากหายแล้ววิทยกับวิทยก็เล่แต่เล่แต่ชิรึกษากันสินะเพราะว่ากออกวบคามตัดสินใจของน้องกันแล้อันนี้ยังนอยบัตรคับมันมืดแหล กนั้นเมื่อกนี่เมื่อเยยันานิอย่างนี้เพราทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าชิเอาเมื่อกินเผาบัดนี่ชิเอากิ่าก้อนนี่นะสยุ่เจ้ากูอยู่รบบดนี่แล้วกดนี้วเพราะว่าเนี่ยไม่ไอยู่อ่านั้มัไม่เส่ัน้อยบัดกูนั้นกับเมื่อกเด้อกนี้กับเมื่อกเด้อเดดเดแม่กับลูกบัดเนาะคักด้บัดที่นี่ไปแยกไปกัไปเด็กกันเดินอ่าาสิใส่ อีเข้าไปแล้วเข้าาอยากจะพานอกคนไปแย่งทางในบอก์ในมากไว้ฝากน้ำเพื่นฝากฝากแตวนะว่าถ้าเป็นยังมาเนาะยังมากับฝากน้ำเพื่อนางแน่เพราะว่าตอน พอมือน้องพรมานี่เราก็บอกทางน้องเพิ่นไปครบในบอกในบ้านนะเราก็เอิอในบ้านเข่ามาแล้วก็แจ้งเพิ่นอยู่น้ำกันนะเนี่ยไปอยู่น้ำกันถ้าเป็นอย่างมาเพิ่นกันทว่าว่าไปโบน่ามากพอครบท็อกเอาชีส่งน้องเพิ่นเมื่อเลยแบบทางในบ้านแบบเอาเต๋อคัวตัวไปใช้พวกอ่ะยังบุ้งเลยยังบุ้งกันนี่แหละเนก็ถึงว่าขามหน้าขามตาเพิ่นพูดนะนะเอาผิดนั่งผิดต่ว่านี่แหละอันนี้ก็เพือจะได้ออกไปหากินเผาด้วยจะเต๋อเด้อเนาะฮะคนญี่นนี่แหละ บูเลกูไปหาทั้งน้องนี้ก็เพื่อเพ่นก็ลังมากทีเดียอกัผู้เรื่องฮูล่าอย่างไรทางนั้นเนาะอ่ะสายดีเนาเวีบยดีสบายดีเปไปไสไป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 ดปสบายดีไดไปดปไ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 อไปไปไปไไไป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  เอาของข่อยกระหู้แต่ว่ามาแต่เวียงแต่ว่าลืเราบอกดูชื่อบ้านเราก็ลืมแหละบอก่มีตัว่าพวกเจ้าที่จักคังเมืองแล้วก็ไม่ได้ให้พวกบางคมใบจดทะวิวหันเออว่ามีได้ปมใบจดทะวิวหันอืมมีอืมแล้วไม่นี้ก็จะไปหอกจุนเนี่ยก็กลัก็โทรไปอยู่เมืองได้เมืองแล้วพ่อแม่เขามาดินันบอกเมืองบอกเมืองยังเมืองนองบกบอกก็โทรมาแลาวทั้งเมืองมาแล้วคนทั้งคนก็ดูมาเลย แต่ว่าให้เพื่อนอัน่งไปที่ปรือนเพื่ระบุชงเล้เนาะห้ผมมีทางแล้วล้วก็เขาไปที่มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายพ้อเหมือนแล้วเ,ออเรื่องนี้ถ้ว่าให้ชุมฐานหรือชุมโยโย่นป็้งเงินจ่ายให้ล้วมันเส็จไปจเทิ้งเจ้งโ่แห่งประยู่อืมจากคนบ้านไดโยมยาวจะถูกอืมอยมเจะลงเสรลงเปอบ้านบ้านนี้จะฮู้บาแต่คนมาได้สดได้ อันนี้พวกเจ้าที่กลับไปเลยนแล้วก็ชงไปนงใช่ชงพกเจ้าทีฮะแลี้ยพวกนั้พขึ้นมันจะก็คูออุบติเลยอันนี้เด็ใวัาชุมข้าน่ะไปษากันแล้วกันแล้วพวกห้าวนี่ก็ข้าวห้ามเลอขาจะให้เข้าได้เป็นเนี่ยข้าใไกไดแ้เนาะเด็ดเจมันตายได้มีพวกเจ้าที่บอนี้เนี่ น่อยเข้าไปนู่นนี่นั่นจัเกิดเจ็บอยังขึ้ดมากกับพี่ฮัชอบนะครับเน่ยนะแต่ให้ใบ้านนี้ครับผมยังไม่เป็นคนในบ้านคนมาใส่แม่เลยนะมันเป็นอย่างนั้นเอาเห็ดต่างหุมาแล้วนี่คือโบราณที่ใบฟังเนาะแต่ว่าแต่ว่าใส่ทางแบบเรืงนี้แบบกระปุกแบบตุ้ใหักแล้วก็อ่าเด้ มีแต่มอกใีเพิ่นเนาะโออโกานามอากเลยมกาไม่จะมอกให้ผมจะรู้เี่นี่ยฐานบ้านนี่ดิบอใช่ตรงนอนนี่ดิโวยโวเพิ่นมีชิดอีเพิ่นเขาาบ้านเพิ่นเนาะเพิ่นแบบรายได้นี่นะม่กัมันแบบูบเอาแล้วไม่กังบ๊เพิ่นเห็ดได้อีโดเพิ่นเห็ดได้ขอเพียงเน้าไปหาเพิ่นใช่เพิ่นเพื่นเข้าบไปหาเพิ่นแบได้อาุธองพ เอยพังบ่งตาม่าวานนะมาเดินเคยหลงเวิาเคยจอยไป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 อยู่ตามตรงไหนตรงน้าเขาบ่เถอะแปอ่นว่าคนแบบอาไรร้องเมื่อเมียนกับเมี่ยงอะไ การมึงผู้รับผู้ร้องตัวบวางโซ่เนี่ยเออแมนเอาได้ด้วยจับช่องยก่พอจีแม่มันก็ได้เนี่โอ้จับคนบันไดกูได้คนบันไดเมืองใดจริ้โอ้แต่ว่าเพิ่นผู้มือนั้นนะมือไหวมือคอกันเพิ่นอนจ้ากี่ดอกเนาะแมนแมนผู้ไหวผู้คอฮู้เถื่อนแกแนวพ่วงกันจะตั้งเพิ่นเพื่นรู้อยู่แล้วผู้ผู้กับมัน อิงตำในปมนั้นแล้วใบชะโนกครัวของเราฮะอืมสมุนไพรมากครั้งนี้เนาะแต่ว่าถ้าพ่อก็เป็นคนในบ้านนี่ดีโอ้โหบ้านพ่อเขาหลุอยู่งเลยเกิดพุ่มยอดหลุเหมือนบ้านแล้วบ้างท่าว่าแล้วก็ผู้อีดอกบ่าในใดในใดบุญแมงวัวก็คนเปิคอยชูมันบ้านเลยเออบ้านเกิดอยู่นี่เลยโอ้บ้านก็

ไม่จะนะฮะไม่จะนะทันทีแต kind of ่เมาเหล้าม oh, ันแต่เมาเหล้ามันเป็นยักษงฉันมันหอนอุกอุกอคือมันเข่งหมือนมันมุดคบมันแข่งเข้าไปจักจักมันกินแพียง

เกยเจ้าบ่เกยคิงๆเแหลเกยคิงๆเกยกับน้องก็บุคือกันสิเป็นน่องอืมเ้ยนี่มันกิรอใช่พ่อหอเปาเนาะเนาะมาเล่นที่บ่ มานอนพี่น้องสาวมานอนเลยมานอนเอาเอาเอาถอเรื่องน้องน้ำพนี่ล่าลาบ้านนี้เนาะเล่าลบ้านนี้ันนี้เนเดือนชุรเลาเขล่น้ำแล้วเมื่อกี้อ่นเดีวนละหลหยเจ้ากระหาผู้บ่าวมาอยู่น้ำเลยไม่ตะลุมฮตะลุเออไม่ิตะลุกเยเอาอืม nó <laughs> bưng bưng nó hãy bưng cà bưng <laughs> mà sằng chơi, chơi nó <laughs> <laughs> เมนาะนแก่่เจ็นโลกนี่อกว่ินๆเอา่นั้นแหละพอเนาะกีวเข้าแล้วเข้าโดโลนะน่นเนาะกบกับเจ็่องได้ไปรืว่มันเนี่ย่ไรกับไรเมื่อไรมากินเข่าวกินเพื่อข่อยอยู่วเพื่อจะคำ จอยกนในแล้วัในบ้านคนละกันี่แหละในหน่วยบัดทำเมื่อไผเมื่อมันเกิดเลยแต่จ่ยให้นาเฮียวเขาเหียวเขาแล้วเป็นยังไ่ส็ก้อนเบ็ขับเ่อยออมเมื่อหายเขาวอนมานะมีเรื่องเบ็เลยเครื่องป่ารข่อยินแต่ว่าสาชิ้เจ้าผู้ยู่แล้วปานี้เอช้นเ้พวกเขาน่นี่นี่เราต้องเข้าคนเดียวด้อ เออเนาะเป็นยังมาเลยมันยาบได้แต่ว่ามีพวกเจ้าที่เข้าแล้วเลื่อวของพ้นยังจะเข้าได้อนอ่ยมัะเบดเนี่ยครได้เฮากับญาติบอกว่าญาติน่าบดใจเฮาบดนะเฮาจะตีตายกมว่วเฮาให้เป็นโทษอีกคือเจ้าอีกงเจ้าอีนนี่ท่นพี่เลยมดเพินมยิ่งย่อแล้วก็ให้ไปี่โอ้อนี้พ่อยังลืมแซลได้ท่านนี่บพ่อ ันนี่บ่ออกไม่นะรูออกใสเดือน่ยังเหมือนขีเมีย่ยังเหมีเียนะบอลแ่ไูกแล้วบ่หนผูกแล้วบ่นร่างแล้วบ่เนบอไรลุยเหนื่อยดิทำใจได้สีดยามนีเนาะลุยได้ยามลุยเหนื่อยดิลุยหาชิลงมานี่ลุยตอลอยน่อะไหนลยเนาะ คุ้มีลคุ้มีละไรคักนี่คือเก่าแต่ว่าใช้งานเาดิเก่ายู่เก่ายาใ้ไมมีทาอะไรเามีแต่ว่าให้เออช่อห้เข้าเลยใส่เจ้านี่แหละบัตผู้อยู่นี่แหละอะไรกันไปนี่ท่ไชาวจอยร้สิบบก้าเขา้าจยพูดแล้วคือผวาิตาเราไปหาเขบ้าเออ หาบ้านอะไรอยเจ้าของเพื่อนจะย่านเพื่อนเจ้าของแล้วก็ได้แต่ว่าตำรวจทหารเพิ่นมาแล้วก็เออบัดนี้เนาะมันจะไปย้อนไปอกจะให้บ่ได้ไปใช้ไปบัตนมาเอ้อตำรวจไปใช้นี่ยไปหาอยู่นี่ยปบ่ได้สิตำรวจปุบเพรตำรวจคือชาคือสำนับเจ้าเจ้าคือวาชีไปอยู่เราไปได้บ่นเมื่อเช้านี่เนี่ยคอยชวนระหว่าเจ้าชิมือบอ่อยชิชงทางรถพลางมาลามื้ อนี่แหละค่อยก็ให้เลยกับบ่จิตบาดให้กับเจ้าจอยคือนี่ครับสมทบกันไปสมทบแต่ยังบ่พอแต่ว่าคือเจ้าจอยกันนั้นแลอยชีวิตนี้เนาะอ่าสมทบกันทีมงานเฮาก็ซอยเออสเตว้นะอีโตนเนาะาวาาว คือจะจอยว่แล้วบ่มีเงินจะกีบจะอัดเนื้อใหญ่แล้เมื่อจะคช่ว่าเนาะเออบ่มีรถบ่มีลาก็ราะที่หาบแล้ขึ้นรถพัดแต่พันว่าเป็นไปได้นะอยากให้ไปชงยูคิวรสเชนุคเอาชื่อตัวให้แล้วขึ้นเมื่อเลยกานสมมติว่าเขาให้เป็นเงินเป็นค่ำเมื่อนี่ยจะรอเช <ique> ียร์ใช่เนาะยันรับประหออีกนะเบิร์นเธอฟัดเนาะว่าผมได้เรากินอาจารย์ได้ เมื house, house, the house, the <T |ar|> ่อแวะข้างทางมาดัดยางดัดทงมหาสเตลอีกวัดนี้ขมียวโอ้เรียวเนาะโอ้ีแค่นี้เนาะนี่ใครเน่ะหอดชิโนดาชงแล้วขึ้นรถขึ้นล่างเรียบร้อยแล้วกันสบายใจแน่นะอะไรกับเจ้าคิดคือหอยอีวแต่ว่า ใช่อ่ากลุ่มเพิ่นมาเอานี่เพิ่นสิมาบ่ถ้าเฮาบ่มีมาแล้วแต่ว่าต้องมีค่าทั้งหมเออนี่แหละข่อยว่ามันต้องมีเนาะแต่ว่าค่าจับแขนเพิ่นมาหล่นๆเพิ่นบ่มานะข่อยว่าอัวมีแล้วนี่อถ้าพ่าเอาไปชงไปมอบเพิ่นเพิ่นก็เว้าอีกอย่างนึงเนาะเออเพราะว่าทางที่ดีนั้นลองเว้าวก้อมแล้วจะดีอยู่ถ้าว่าเออแต่ว่าเราว่าเออเมื่อถ้ามีขาหนุ่ขาล่างนี่ บอกว่าคลิปเมื่อชมแล้วเลยว่ะเห็นวิทเห็นว่างเนาะมีแต่ว่าเขาแจ้งข้างในบ้านในอย่าง่นทำพู้แล้วก็ทำแล้วอะไรแบบนี้ไม่ชมเมื่อชมแล้วห่างในใจคอยน่ะอยากให้เมื่อชมคลิปรถเิโนพฟร์ตอนนชมขึ้นรถอยู่นี่นะบนไก่รถเนาะหน่อยไปจอดเนาะนู่นนี่นั่นจอดอย่างวันนี้วันให้เงื่อนที่ไทยเบาปวดเงียบป่วนยังวัน งานรัตทงมาเลยเอาแล้วแหงนเนบัตรเนาะอยากให้มียเพาวเปประตูต่ตพังประตูเข่าไปีพกเมียตายคือเข่าคือในเข่าเนาะมันก็มีหีไดเออจงไงเรียกเขาว่าขึ้นพลานพลานหมือนี้อืมตในนี้ครับ

ก็ยิงตาที่ตาดึงไม่คลิปเด้อไปยิงอะไรก็ยิ่ตาดึงคลิปจะมาลงดอกพออันนีเยอะพออนี้เยวะไอ้่เมาเวียนเอาคลิปไปลุงดึงเดี๋ยวัได้ขาเพิ่งนะวาขัดสอนเป็นไปจางนดไปไปไปิิไปลุ้งนะโอ้ยอยากเข่าแอ้นเริ่มมีพุงเลยนะเริ่มมีพุงแล้วเริ่มนะเริ่มน่นี่ đó mưa thì người bật thiên này nó đồ đi video hmm. nhưng mà dứt vào gì nó tiền về đây thì người ตัวจังได๋เนาะหยังบ่หยุดเว้าหยุดลาอยู่สิเฮ็ดเอาก็ได้พอไปผู้เดียวเนาะไปท่นพี่น้องเอ้ยเนาะทางหมู่เ็ดอำลาซะก่อนผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อจังได๋ก็าพี่าน้องเนาะเข้ามาเบิ่งมาชมเป็นกําลังใจให้แน่พี่น้องเอ้ยหากว่าพ่อบ่มนหูจังได๋ก็ได้เนาะ พี่น้องขอขอบคุณคุณหลายๆที่เขามาเบิกมาสมเป็นกำลังแห่งใจให้เนาะท่านี้ลาก่อนพี่น้องสบายดี